ทุกคนคะตอนนี้พวกเราก็ขับรถกลับนะคะช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ชมทางกลับบ้านค่ะ ก็คนละทางกับทางที่มานะคะ
28 Celsius.
Yeah. 28 องศานะคะ ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ5โมงเย็นนะคะทุกคน5โมงนิดๆแล้วนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ร้อนมากเลยค่ะ ราชบุรี โอเคอันนี้ติดไฟแดงนะคะทุกคน เราก็จะเลี้ยวขวาค่ะ ตรงนี้สัญจรค่ะแยกสัญจรค่ะไปด้านขวาก็โคฮิมารามาโรดนะคะ ถ้าไปด้านซ้ายก็ this call what road this one?
St. John's.
สัญจรโรดค่ะ
And here is St. Thomas Church. St. Thomas Church. Down the hill is St. Thomas School, but this one's St. Thomas Church.
How far is สัญจร road? How far until where?
Well, it goes through to Meadowbank.
That you call สัญจร road, not Meadowbank Road เลย
Yeah, it becomes.
สัญจร road
It's never Meadowbank Road. Meadowbank Road goes down to the railway station.
อ๋อ
It's not the one you drive on at all.
สัญจร that's call I have to call สัญจร
St. John until it gets to Meadowbank Road
โอเค
at Countdown area.
สัญจร Road.
ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมค่ะ บรรยากาศนะคะ Go in people want to come here. ค่ะ แยกด้านหน้านี่ก็แยกบ้านเราแล้วนะคะ ที่เรามาตอนขาไปนะ Caper Road นะคะ แยก Caper Road นะคะ เราก็ตรงไปค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ไปที่ทำงานนะคะทุกคน โอเค ติดไฟแดง ไฟแดงมาเร็วๆ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ <laughs> นั่งรถมาด้วยกันค่ะ ถ้าใครลงข้างทางนะคะ <laughs> ต้องต่อรถมาเองนะคะ ถ้าใครไม่ลงก็นั่งหาข้างหลัง <laughs> ด้วยกันนะคะ ชมวิวค่ะ <laughs> นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ 21 นะคะ 21 มกราคมนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ วันเป็นวันหยุดเนาะนะคะ พาลูกๆหลานๆไปเที่ยวเนาะ พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ด้วยความสนุกสนานเนาะนะคะ มีเวลาว่างไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะ พากันไปเที่ยวนะคะ รับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เป็นวัน คือวันอาทิตย์เป็นวัน Family เนาะ ที่นี่เขาแบบเรียกว่าวัน Family ค่ะ คือทุกคนพยายามที่จะไปหาครอบครัวค่ะ ก็คงจะเหมือนกันกับทุกที่เนาะนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เราก็จบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะติดไฟแดงอยู่เนาะ จริงๆแล้วก็เลี้ยวข้างหน้าก็เป็นบ้านเราแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ PaanRung Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไฟเขียวแล้วนะ แต่ว่าก็ลาเพื่อนๆไปตอนนี้เลย สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ บาย